คือจุดเริ่มต้นของเราก็คือมาจากครอบครัวด้วยครับเพราะว่า
ครับ
ทั้งน้าทั้งพ่อหรือว่าผู้ชายในบ้านครับเขาจะชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วคือเล่นฟุตบอลเป็นปกติอยู่แล้วแล้วคือหน้าบ้านของพวกเราก็คือเป็นโรงเรียนครับ แล้วก็จะมีสนามฟุตบอลอยู่ข้างหน้าบ้านคือทุกเย็น เราก็เหมือน เด็กไม่มีอะไรทำครับคือไม่ได้ไปเล่นเหมือนกับว่าเด็กทั่วไปครับแต่ว่าเลือกที่จะไปเล่นฟุตบอลกับวัยรุ่นในหมู่บ้านไปเล่นกับ พวกผู้ใหญ่ก็มันก็เหมือนแบบซึมซับเราทำให้เราแบบชอบแล้วก็แบบ สนใจในด้านนี้มาตลอด
วิธีการคัดเลือกอะครับจากความชอบที่เราเล่นอยู่หน้าบ้านเป็นประจำเล่นกับเด็กในหมู่บ้านเป็นประจำการเข้าสู่เวทีแบบการเป็นนักเตะอาชีพอะครับเข้าสู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนทางมันมาได้ยังไงบ้างอะฮะ
ของผมก็เริ่มจากการที่ได้ไปเข้าโรงเรียนมัธยมครับแล้วก็แบบเหมือนรู้จักกับอาจารย์ ที่โรงเรียนเขาก็ได้แนะนำว่าให้ลองมาคัดที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดดูอะไรครับซึ่งเป็นครั้งแรกของตัวผมเองด้วยผมก็มองว่า มันก็ เป็นประสบการณ์ของเราที่เราไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนก็ลองไปดูไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าก็ถือว่าโชคดีครับที่ได้ผ่านการคัดเลือกเข้ามาแล้วก็ได้มาเป็นนักเตะบุรีรัมย์
แบงค์นะฮะใกล้เคียงไหม
ก็ ของผมก็เห็นพี่เช็ค ได้เข้ามาในบุรีรัมย์อะไรเงี้ยพี่แล้วก็เลยรู้สึกว่า ก็อยากมาอยู่ด้วยครับ ก็เลยมาคัดที่บุรีรัมย์ ก็ นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมแบบได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ได้มา ขึ้นจนถึงจุดใหญ่ครับ